เขาบอกเลยบอกว่าเรามีกันเยอะเนี่ยมึงตอนอันนี้จะกล้าทำไหมแบบว่าถ้าไปหาอุเทนเพลงถ้า เขาจะด่าแต่อุเทนครับเขาบอกว่ามึงได้ดูข่าวไหมเนี่ยอุเทนแม่งแบบรับน้องแบบแม่งซามแบบว่าเข้ามายิงโรงเรียนเราอะไรเงี้ยเข้ามายิงในโรงเรียนเข้ามาทำองค์พ่อเรา
เขาเคยบังคับให้เราไปทำร้ายสถาบันอื่นไหม
ไม่เขาจะแบบว่าให้เราป้องกันตัวครับ
เขาเคยมีไปแบบชวนไปทำร้ายสถาบันอื่นอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
ไม่มีครับเขาจะแบบเขาจะสอนให้เราแบบว่า
เขาสอน อืม
โอ้แบบว่าเออแบบว่าถ้าเราจบนี่ไปแบบว่าไปหาอุเทน เขาบอกเลยบอกว่าเรามีกันเยอะเนี่ยมึงตอนอันนี้จะกล้าทำไหมแบบว่าถ้าไปหาอุเทนเพลงถ้า เขาจะด่าแต่อุเทนครับ
หมายความว่าสถาบันสถาบัน
ใช่ครับเหมือนเขาชอบครับ
อืม
ปลูกปลูกปลูกเรา
ใช่ครับปลูกฝังครับ
ปลูกฝัง
อืม
ใช่ครับ
ปลูกฝังให้
เขาพูดถึงสถาบันอื่นทำกับสถาบันเรายังไง
เขาบอกว่ามึงได้ดูข่าวไหมเนี่ย อุเทนแม่งแบบรับน้องแบบแม่งซามแบบว่าเข้ามายิงโรงเรียนเราอะไรเงี้ย เข้ามายิงในโรงเรียนเข้ามาทำองค์พ่อเรา
อืม
ลักษณะเคยมีรูปคนอื่นที่เสียชีวิตแล้วมาปลุกปั่นบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มี
อืม
คือเราไม่ได้เป็นมหาลัยที่เป็นอริกับ มหาลัยที่เราพูดตรงนี้โดยตรงใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่ทำไมเขาถึงปลูกฝังให้เราถึงไม่ชอบมหาลัยที่เราพูด
เขาแต่ที่ผมดูเหมือนว่าเขาอ่ะเหมือนต้องการแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาเพราะฝั่งนี้ฝั่งเราโดนฆ่าแล้วฝั่งเราต้องไปฆ่าเขาคืนนะ
แสดงว่าศิษย์เก่าที่พูดมันจะศิษย์เก่าสถาบันที่เป็นเคยสถาบันแล้วย้ายมาเรียนที่นี่ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เหมือนว่าเขาพอมาเรียนที่นี่แล้วเหมือนว่าเขาให้คลั่งในสถาบันแล้วให้รักในสถาบันแบบใครเคยทำอะไรมาแล้วต้องไปแก้แค้นคืน
แสดงว่ารุ่นพี่ที่เคยเรียนเรียนที่เนี่ยเคยอยู่ที่สถาบันที่เป็นคู่อริกับฝ่ายตรงสถาบันสามย่านเอ้ยสถาบันมุคองป่ะ
ไม่ไม่น่าใช่ครับคือเขามาเข้าที่นี่แหละครับ
เอาที่นี่เลย
ใช่ครับเพราะ
เคยเป็นศิษย์เก่าที่นั่นมาก่อนป่ะ
ไม่เคยครับไม่เคย
ศิษย์เก่าตรงหน้าสนามกีฬา
อ่า
ครับ
เคยเป็นไหมมีไหมรุ่นพี่เป็นไหม
ไม่ไม่เคยครับ
หรือว่าเราไม่รู้
นี้ผมไม่แน่ใจครับ
อ่าเราไม่แน่ใจคือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความแค้นส่วนตัวแล้วแม่งเอามาฝังหาพวกหาอะไรหรือเปล่าถูกป่ะ
ใช่ครับ
เออบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้นะไอ้กระบวนการนี้บางทีมึงอาจจะ เป็นคู่อริเก่าส่วนตัวนะแต่อยากจะมีพวกก็เลยมาปลูกฝังหาพวกตรงนี้นะครับวันนี้ผมไม่รู้นะว่าการที่มึงมาเรียนหนังสือมึงก็ต้องคิดถึงใครนะแต่เวลามึงเกิดเรื่องแบบนี้มึงต้องคิดถึงพ่อถึงแม่มึงบ้างนะครับไม่ต้องไปคิดถึงอ้างนู่นอ้างนี่หรอกวันนี้คิดถึงพ่อถึงแม่มึงก่อนเดือดร้อนแน่นอนนะแล้วก็บอกเลยว่าทางท่านผู้การบอกว่าเต็มเหนียวคือเข้าคดีไหนดำเนินคดีตรงนั้นนะครับเข้าจุดไหนเอาตรงนั้นนะไม่มีการช่วยเหลือกันทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็ผมฝากตรงนี้ก็เหมือนที่เน้นนะว่า อย่าเห็นใครออกตัวมานะครับไอ้เรื่องที่แบบว่าไอ้กลุ่มที่อ้างนู่นอ้างนี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลื้อท่านนะ นะไอ้แบบแหมคนมีชื่อเสียงคนนั้นคนนี้ในวงการนู้นวงการนี้นะ อย่าให้เห็นโผล่มานะครับนะ
พี่การแล้วจากนี้เอายังไงต่อในเรื่องของครอบครัวน้อง
ครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของความปลอดภัยผมต้องขอบคุณทางท่านผู้การนนทบุรีขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนที่มาตรงเนี้ยทางท่านผู้กำกับนะสภ.เมืองนนท์นะครับท่านเนี่ยจัดกำลังดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเรื่องของความปลอดภัยวันนี้มันไม่ใช่ตรงนี้ที่เป็นฝ่ายถูกล่าแล้วไม่ใช่ว่ากูรู้บ้านมึงนะแล้วเดี๋ยวมึงจะไม่ปลอดภัยนะตอนนี้ตำรวจเขาก็รู้บ้านพวกมึงรู้ตัวพวกมึงทุกคนด้วยบอกตรงนี้เลยนะครับเขาก็รู้ทุกคนน่ะนะคือวันนี้จากผู้ล่าอาจจะเป็นผู้ถูกล่าก็ได้ตรงนี้เขาอยู่อย่างปลอดภัยแน่ผมเชื่อมั่นตำรวจนนทบุรีเขามีเบอร์สายตรงมีอะไรด้วยนะครับนะวันนี้นะผมเชื่อ ปลอดภัยแน่นอน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ